แสงแดดยามเช้าสาดส่องไปทั่วหมู่บ้านเล็กๆบ้านแม่คากระจายแสงทองไปบนบ้านไม้บนเสาหมอกลอยอยู่เหนือทุ่งนาไกลออกไปเสียงจักจั่นดังคลอเบาๆเติมความเงียบสงบให้หมู่บ้าน ที่มุมสงบที่สุดของหมู่บ้านใกล้ป่ารำไพมีเด็กสาวชื่อมะลิ มะลิอายุสิบหกปีผมยาวสีดำเงางามในแสงแดดเธอไม่เคยพูดคำใดๆ ในชีวิตแต่เธอมีของขวัญของขวัญที่พูดได้ดังกว่าคำพูดใดๆนั่นคือศิลปะของเธอ บ้านไม้เล็กๆของเธอเป็นทั้งสตูดิโอจานสีแปรงและผ้าใบถูกจัดเรียงเต็มบ้านชาวบ้านเดินผ่านบ้านเธอบ่อยๆแอบมองภาพวาดหลากสีสันที่แขวนอยู่ข้างนอกแต่ไม่กล้ารบกวนพวกเขาเรียกเธอว่าเด็กสาวที่สื่อสารด้วยสีสัน ชายชราผู้สูญเสียลูก หลายกิโลเมตรออกไปชายชราผู้หนึ่งชื่อเกียรติอาศัยอยู่คนเดียวเขาเคยเป็นชาวประมงพาลูกชายชื่ออนันต์ออกไปจับปลาในแม่น้ำทางภาคเหนือแต่สามปีก่อนอนันต์เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเรือทำให้เกียรติสูญเสียลูกไปชีวิตของเขาเหมือนว่างเปล่า ตั้งแต่นั้นมาเขาแทบไม่พูดกับใครวันๆใช้เวลานั่งมองแม่น้ำเหมือนหวังว่าลูกชายจะกลับมาชาวบ้านให้ความเคารพไม่รบกวนพูดเบาๆว่าความเศร้าเองก็มีภาษาของมัน การพบกันครั้งแรก วันหนึ่งบ่ายวันหนึ่งมะลิเอาขาตั้งวางข้างสระน้ำในหมู่บ้านเธอจุ่มแปรงลงสีแดงสดแล้วลงน้ำเงินเข้มระบายสีสะท้อนน้ำอย่างตั้งใจดวงตาเธอจดจ่อทุกเส้นสาย เกียรติเดินผ่านมาถูกดึงดูดด้วยสีสันที่เหมือนมีชีวิตเขาหยุดก้มมองภาพวาดน้ำตาคลอเบ้ามันเป็นภาพเด็กชายเล่นริมแม่น้ำเหมือนอนันต์ของเขากำลังอยู่ตรงนั้น มะลิหันไปเห็นเขามองแล้วยิ้มเบาๆเธอยกแปรงและพยักหน้าเชิญให้เขาอยู่ใกล้ บทสนทนาโดยไม่ใช้คำพูด วันเวลาผ่านไปเกียรติเริ่มมาเยี่ยมมะลิทุกบ่ายทั้งสองไม่พูดแต่กลับสื่อสารได้ลึกซึ้ง ภาพวาดของมะลิสื่ออารมณ์สีสันสดใสในวันที่แสงแดดสาดส่องเงามืด ในวันที่เศร้าเกียรติพบว่าในภาพเหล่านั้นเขาสามารถเผชิญกับความเศร้าฟื้นความทรงจำและเริ่มรู้สึกความหวังอีกครั้ง มะลิในทางกลับกันวาดความทรงจำของเกียรติที่เธอไม่เคยรู้ เธอขอให้เขาแสดงจุดที่เคยพาลูกชายไปเล่นแม้กระทั่งอุปกรณ์จับปลาทุกวันเธอวาดเศษเสี้ยวอดีตของเขาให้สีสัน แทนความสูญเสียและให้เขาสัมผัสความสุขที่คิดว่าหายไป พลังของศิลปะในการเยียวยา วันหนึ่งฝนตกหนักมะลิวาดแม่น้ำในพายุสีน้ำไหลรวมกันน้ำเงินม่วงและขาวแสดงความโกลาหลและความเศร้าที่เธอรู้สึกแทนเกียรติ เกียรติมาในร่มหมวกฟางถือร่มเล็กๆดูภาพวาดแล้วสัมผัสน้ำหนักความเศร้า มะลิทำสิ่งใหม่เธอส่งแปรงให้เขาเกียรติจุ่มลงสีอย่างลังเลค่อยๆระบายเรือและรอยยิ้มของเด็กชายความทรงจำที่ได้ออกมานอกใจเขา เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่อนันต์เสียชีวิตเกียรติพูดขึ้นแค่เพียงเสียงกระซิบขอบคุณ มะลิยิ้มดวงตาเปล่งประกายสีสันได้สื่อทุกอย่างแทนคำพูด ฤดูกาลผ่านไปชาวบ้านสังเกตเห็นความมหัศจรรย์ภาพวาดของมะลิถูกแขวนตามถนนในเทศกาลเกียรติกลายเป็นแค่เงียบสอนเด็กๆวาดภาพสื่อสารความรู้สึกที่ไม่สามารถพูดได้ สายสัมพันธ์เงียบๆของพวกเขาไม่เพียงเยียวยาหัวใจตัวเองแต่ยังเปิดใจชาวบ้านให้พูดถึงความเศร้าความรักและการระลึกถึงผู้ที่จากไป บ่ายวันหนึ่งแสงทองสาดส่องมะลิวาดสนามอีกครั้งเกียรตินั่งข้างๆมือวางบนมือเธอเพียงชั่วครู่ผ้าใบเต็มไปด้วยความอบอุ่นความทรงจำและความเข้าใจ บางสิ่งไม่จำเป็นต้องพูดบางสิ่งพูดด้วยคำไม่ได้นี่คือภาษาของหัวใจสายสัมพันธ์ ที่ลึกซึ้งกว่าคำพูด สีสันแห่งความรู้สึกทุกเส้น พระอาทิตย์ตกหลังภูเขาเกียรติรู้สึกสงบครั้งแรกในรอบหลายปีมะลิเด็กสาวผู้สื่อสาร ด้วยสีสันได้คืนโลกให้เขาทีละเส้นแปลง